ไม่เห็นเหรอมีคนเดินเข้ามาล้างรถยังไงเนี่ยไอ้คนล้างรถเฮงซวย
สวยซะเปล่าแต่ปากเสียนะเราเนี่ย
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้คนขับรถกระจอก
อุ๊ย
ฮัลโหลชม มีอะไรโทรหาแต่เช้าเลย
ฮัลโหลเฟิร์น เออพอดีว่าฉันมีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยอะ คือตอนเนี้ยบริษัทฉันขาดเงินหมุนเวียนนะฉันว่าจะชวนเธอมาร่วมหุ้นซะหน่อยอะ
เอ้า ทำไมล่ะ ฉันเห็นธุรกิจส่งออกของเธออะกำลังไปได้ดีเลยนะ
ก็ใช่ คือพอดีฉันเอาเงินไปซื้อหุ้นซะเยอะเลยอะ แล้วตอนนี้หุ้นมันติดดอย สนใจมาเป็นหุ้นส่วนกับฉันไหมล่ะเธอลงเงินส่วนฉันน่ะลงแรง
อืม ฟังดูก็น่าสนใจดีนะ
เฮ้ยจริงนะ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันรีบไปหาเธอที่บริษัทเลยนะ
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกัน
จ้ะ
ไปบอกพี่โบ๊ทหน่อยดีกว่า
เมื่อไหร่จะหายสักทีเนี่ย โอ้ยปวด อ้าวนายสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี เป็นไงบ้างโอม
ยังปวดอยู่เลยครับนาย
ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน
ครับ โอ๊ยนายจะทำอะไรครับ
เอ้าฉันก็จะล้างรถนะสิ
จะดีเหรอครับ เดี๋ยวผมล้างเอง
ดูสภาพตัวเองซะก่อน ปวดหลังขนาดนี้จะล้างยังไง ไปหยิบสายยางมาให้ผมดีกว่าไป
ผมล้างเองดีกว่าครับ
ไปหยิบสายยางมาให้ผมไป
ครับ
ยังใช้ได้อยู่ อ่ะขอบใจมาก
พี่ พี่จะทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าจะล้างรถเองอ่ะ
เฟิร์น
ทำไมพี่ไม่ไปล้างรถที่ร้านล่ะ
ไม่เอาอะพี่กลัวโควิด พี่ล้างเองก็ได้ ก็เจ้าโอมนะสิ ดันป่วยหลังอักเสบก้มลงล้างรถไม่ได้เนี่ย
ขอโทษนะครับนาย นายเลยต้องลำบากล้างรถเอง
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียส ผมคิดว่าผมออกกำลังกายก็แล้วกัน อ้าวแล้ววันนี้หนูไม่ได้ออกไปหาลูกค้าเหรอ
ไม่อ่ะพี่ พอดีอ่ะเพื่อนจะมาหาหนูที่บริษัทเขามาชวนหนูร่วมลงทุนธุรกิจอ่ะยังไงพี่ช่วยตัดสินใจด้วยนะ
ได้
เพื่อนคนนี้เขาเก่งมากเลยนะพี่ เขารู้จักคนในวงการธุรกิจส่งออกอะเยอะแยะไปหมดเลยอะแต่เขาขาดเงินทุนอะพี่เขาเลยมาชวนเราอะลงทุนร่วมธุรกิจส่งออก
ก็ดีนะ เราลงทุนเขาลงแรง ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยน้องเราเนี่ย
ก็นิดหน่อยอะพี่ งั้นหนูขอตัวไปก่อนนะ
โอ้ยยังไม่หายปวดอีกเหรอ
ยังเลยครับนาย
โอ้สงสัยต้องไปหาหมอแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เอานี่ผมฝากเสื้อคุณหน่อยแล้วกันนะ
ผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้นายลำบาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมคิดว่าผมออกกำลังกายไปเถอะไปพักไป
ครับ
โอ้ยเอกสารสำคัญฉัน
เป็นไรเปล่าครับ เปียกตรงไหนบ้างครับเนี่ย ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ เปียกตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นเหรอมีคนเดินเข้ามาล้างรถยังไงเนี่ยไอ้คนล้างรถเฮงซวย
ขอโทษนะครับ ผมมองไม่เห็นจริง น้องเปียกตรงไหนบ้างไหมครับ
ใครน้องแกไอ้คนล้างรถอย่างแกอะอย่ามาลามปามฉันนะ
อ่ะคุณมาติดต่ออะไรล่ะ
ไม่ใช่เรื่องของแกคนอย่างแกฉันไม่มีความจำเป็นต้องบอก ทำเป็นอยากรู้อยากเห็นเสอะ
ผมถามดีๆ ทำไมคุณต้องของขึ้นด้วยเนี่ย สวยซะเปล่าแต่ปากเสียนะเราเนี่ย
นี่แกกล้าว่าฉันเหรออีคนขับรถกระจอก
อุ๊ย ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นไงจะได้สะอาดทั้งรถสะอาดทั้งคนไง
ทำแบบนี้มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ไม่หรอก
มาแกนั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นไงบ้างแกช่วงนี้สบายดีไหมแหมดูสวยขึ้นนะเนี่ย
แหมสบายดีนี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราได้เป็นหุ้นส่วนกันอะเราก็ได้เจอกันบ่อยแล้วนะ
ก็จริง เดี๋ยวเราก็คงได้เจอกันบ่อยขึ้นอ่ะ ไปคุยกันที่ห้องทำงานดีกว่า มาชมนั่งก่อน
จ้ะ มาเฟิร์นเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวสิ รอพี่ชายฉันแป๊บนึง
อ๋อโอเค
นี่ชม นี่ไงพี่ชายฉันมาแล้ว
อ้าว
โหพี่ ล้างรถแค่เนี้ย ถึงก็ต้องอาบน้ำใหม่กันเลยเหรอ
นี่พี่ชายแกเหรอ
ใช่ นี่พี่ชายเราเอง อ๋อ เราลืมบอกไปอ่ะว่าพี่ชายเราอ่ะต้องเป็นคนตัดสินใจเรื่องการลงทุนทุกอย่าง ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก พี่โบ๊ทอ่ะเป็นคนบริหารงานเองทั้งหมด ชม เอารายละเอียดให้โบ๊ทดูสิ
เออนี่รายละเอียดค่ะ
เอ้า พี่ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเลยนะคะ
เออใช่ค่ะ พี่ไม่อ่านรายละเอียดเลยนะคะ
พี่ไม่เสียเวลาอ่านรายละเอียดหรอก เฟิร์น เธอคบกับเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้าทำไมจะคบไม่ได้ล่ะคะ ชมอ่ะเขาเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะพี่
เปียกตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นเหรอมีคนเดินเข้ามา ล้างรถยังไงเนี่ยไอ้คนล้างรถเฮงซวย
ขอโทษนะครับ ผมมองไม่เห็นจริง น้องเปียกตรงไหนบ้างไหมครับ
ใครน้องแก ไอ้คนล้างรถอย่างแกอะอย่ามาลามปามฉันนะ
อ่ะคุณมาติดต่ออะไรล่ะ
ทำเป็นอยากรู้อยากเห็นเสอะเออ
ผมถามดีๆ ทำไมคุณต้องของขึ้นด้วยเนี่ย สวยซะเปล่าแต่ปากเสียนะเราเนี่ย
หืมนี่แกกล้าว่าฉันเหรออีคนขับรถกระจอกหืม
อุ๊ย ถ้าเพื่อนหนูเก่งแบบเนี้ย ให้เพื่อนหนูทำงานเป็นคนเดียวเหอะ ไม่มีใครอยากร่วมลงทุนด้วยหรอก
อืม หนูขอโทษค่ะพี่ เฟิร์นเธอต้องช่วยฉันนะ ถ้าฉันไม่ได้เธอเป็นหุ้นส่วนอะ ไม่งั้นนะ บริษัทของฉันต้องพังไม่เป็นท่าแน่เฟิร์น
ฉันน่ะแล้วแต่พี่ชายฉันตัดสินใจ
เฟิร์นรู้คำตอบแล้วนะ
ค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะมีเพื่อนที่ร้ายกาจแบบนี้
เดี๋ยวนะเฟิร์น ฉันอธิบายได้นะ
เสียใจด้วยนะ ฉันว่านะเธอต้องไปหาหุ้นส่วนที่อื่นแล้วแหละ ส่วนเราอะถ้าไม่จำเป็นอะไม่ต้องเจอกันอีกนะ เชิญ นี่เดี๋ยวเอาแฟ้มเธอไปด้วย
การให้เกียรติผู้อื่นก็เปรียบเสมือนการให้เกียรติตนเอง เพราะการไม่ให้เกียรติคนอื่น มันจะแสดงออกถึงตัวตนที่ชัดเจนของคุณเองนะครับ